แมวเหมียวเด็กวัด แมวเหมียวเด็กวัด เด็กวัดใหญ่ เด็กวัดเก่า เด็กวัดเก่า เด็กวัดใหญ่ <laughs> เล่นกันเพลิดเพลินจำเริญใจ ทำไมมีกันเยอะแยะมากมายขนาดนี้ <laughs> เยอะแยะมากมายขนาดนี้รวมกันแล้ว ทั้งนี้นี่เฉพาะเหมียวเก่านะ เหมียวเก่ายังมาไม่ครบเลยเนี่ย ยังมาไม่ครบ มีเหมียวใหม่เข้ามาอีก 10 กว่าเหมียว 10 กว่าเหมียวนี่เฉพาะเหมียวเก่าครับ พากันมาเล่นตรงนี้กัน พามาเล่นตรงนี้กัน สุขสันต์สบายใจ รวมกลุ่มทักทายกันที่มีใครบ้างน่ะ มีใครกันบ้าง มีใครกันบ้าง <laughs> สมาชิกเก่า สมาชิกเก่า โอ้ย เล่นอะไรในป่านะ เล่นอะไรในป่า เล่นในป่าหญ้า คุยหาอะไรกันครับ คุยหาอะไรกันเหรอ โอ้ เอาเล่นด้วยกันดีๆ ลูกเล่นกันดีๆ นะครับ ใครที่เกเรจะโดนตีนะ ใครเกเรไม่รักเพื่อนไม่ได้นะครับ ใครไม่รักเพื่อนจะโดนเกเร จะโดนตี ใครที่เกเรไม่รักเพื่อนจะโดนตี ใครชอบแกล้งเพื่อน ห้ามแกล้งเพื่อนเนาะ เราอยู่ด้วยกันด้วยความรักความสามัคคี อยู่ร่วมกันตรงนี้ กับเจ้าเหมียวเหมียว อยู่กันแบบสบายใจพี่น้องกันนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำภาพความสุขความน่ารักของน้องๆ เหมียวให้กับทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป โชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ